สวัสดีครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านฮะที่ติดตามรับชมอยู่ผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิว และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับบริเวณ หน้าศาลาของวัดห้วยฮ้า บ้านไหฮ้าหมู่ที่เจ็ดนะครับตำบลบ้านด่านนาขามอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ซึ่งขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธพร้อมด้วยพระเดชพระคุณพระคุณเจ้านะครับ กำลังออกรับบิณฑบาตนะฮะและนี่ก็เป็นคนแรกที่ เริ่มใส่บาตรนะครับ แม่ต้องบอกว่า แถวนี่นะฮะยาววนรอบโบสถ์เลย
จะนำปัจจัยใส่บาตรหลวงตานะครับนะ ได้
ได้ครับยกเว้นเงินครับ
เงินปัจจัยธนบัตรไม่ต้องครับ
อ่านี่นักกายก็นำสปอตไลท์มานะฮะส่องสว่างให้ทุกวัน นะเพราะว่าตอนบิณฑบาตเนี่ยก็ยังมืดอยู่แต่ว่าที่วัดนี่ก็นำไฟส่องสว่างมาติดกันนะฮะเต็มไปหมด แหมเพิ่มความสว่างได้ดีมาก แต่ว่าก็ต้องมีการส่องพื้นกันหน่อยนะฮะว่ามีอะไร อยู่ที่พื้นหรือไม่ เออไม่ได้เอาถาดมาใส่ดอกไม้ลืม
จะนำปัจจัยใส่บาตรหลวงตานะครับนะ
อย่า ต้องเอาต้องเอาถาดมามาใส่ดอกไม้ก่อน ลืมลืมเดี๋ยวพี่เดินนำเลยดอกไม้ เดี๋ยวรอถาดก่อน ก็ได้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหไม่ทันแล้วแม่เดี๋ยวรอตอนธุดงค์เลย
ตอนจาริกตอนหลวงตาจาริกตอนหลวงตาจาริก
ปัจจัยบ่ต้องนะสตังค์บ่ต้องใส่
จะนำปัจจัยใส่บาตรหลวงตานะครับ
เนี่ยแล้วภาพเช้าวันนี้นะฮะต้องบอกว่ามา ผมมองไปที่ฟ้าเนี่ยท้องฟ้าสดใสจริงๆ ก็มี พระคุณเจ้านะฮะรวมทั้งหมด ห้ารูปนะฮะ ออกรับบิณฑบาตวันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะฮะ โอ้โหนี่ต้องบอกว่า นะครับ แม่ นี่ฮะสองตายายนี่ก็มาใส่บาตรด้วย
อนุโมทนาบุญครับได้บุญทุกท่านทุกคนนะครับ
ครับ ครับมาเป็นพี่สุริยานะฮะกับแม่ขาว แม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เอาอะไรมาใส่บาตรครับเนี่ย
มีต้มพะโล้ค่ะขนม
โอ้ต้มพะโล้ขนมด้วยเอ้าอนุโมทนาสาธุฮะคุณแม่ถอดหมวกด้วยแม่ถอดหมวกด้วยอ่าถอดรองเท้าด้วยนะครับถอดรองเท้าด้วย ครับถอดรองเท้าอย่านำปัจจัยมาถวายนะครับ ถอดรองเท้าด้วยนะครับ นี่เป็นไงฮะโอ้ ง่วงไหมครับง่วงไหมง่วงไหม
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหเก่งมากเลยนี่หลวงตามาแล้วเดี๋ยวไหว้พระนะลูก
ครับ
โอ้โห มานะฮะรอใส่บาตรนะครับแหมไม่ง่วงเลย แล้วตอนนี้เนี่ยแถวเนี่ยก็วนอยู่บริเวณรอบพระอุโบสถคือหลายคนหลายท่านมาสักครู่นี้ผมสอบถามทางคณะกรรมการวัดเนี่ยก็แจ้งว่าประชาชนเนี่ยรออยู่ในหมู่บ้านนะครับ ก็เข้าใจว่าหลวงตาบุญชื่นเนี่ยแล้วก็พระ นะครับ พระสงฆ์องค์อื่นเนี่ยจะเดินลงไปในหมู่บ้านแต่ว่าเป็นการสื่อสารกันผิดนะฮะก็เมื่อสักครู่นี้ก็มีการประกาศแจ้งทางเสียงตามสายไปแล้วว่า ท่านจะรับบิณฑบาตบริเวณวัดนะฮะ ก็ให้ขึ้นมานะครับใครที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็ให้ขึ้นมา ใส่บาตรด้านบนวัด วัดนี่ต้องบอกว่าอยู่บนเขาเลย โอ้โหแล้วสูงที่สุดเลยนะฮะในเขตนี้เพราะว่าวัดนี่อยู่บนยอดเขาแล้วนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูฮะบรรยากาศนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้องอยู่ซ้ายนะครับเราไม่ขวางหน้านะเราหลบนิดนึงฮะ
เดี๋ยวนำปัจจัยใส่บาตรหลวงตานะครับนะ
สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ และนี่คือบรรยากาศสดๆของเช้าวันนี้นะครับ
จะนำปัจจัยใส่บาตรหลวงตานะครับนะ ลุกขึ้นเลยครับลุกขึ้นเลย
ลุกยืนเลยครับ มีมีปัจจัยเอาปัจจัยออกเลยนะครับอย่านำปัจจัยมาถวายท่านนะ ปัจจัยเอาไปใส่ตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟวัดเลยครับ
หลังจากถึงแล้วก็ขอเชิญท่าน ขึ้น สาย เข้ามาสู่ศาลาแห่งนี้เลยนะครับ ที่เรามีลูก มาร่วมกันถวาย เช้าแด่พระพุทธสงฆ์ รวมกับหลวงตาด้วยก่อนที่ท่านจะไปการต่อ ไปอำเภอหนองเสือขัน จุดหมายปลายทางก็อยู่ที่จังหวัดนครพนมบ้านเกิดของท่าน
นี่ฮะเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะเยาวชนของชาติแม่น้องๆนักเรียน นะครับอถอดรองเท้าด้วยลูกถอดรองเท้าอ่าสาธุ อ่า ยืนครับยืนครับยืนยืนยืนใส่เลยครับยืนใส่ถอดรองเท้าลูก
เดี๋ยวนำปัจจัยใส่บาตรหลวงตานะครับนะ
ยืนใส่ครับยืนใส่ อ่าโอ้ภาพสวยงามจริงๆนะฮะแหม
ตัวอย่างที่ดีมาก ปลูกฝังเด็ก
น้องๆหนูๆฮะก็ปลูกเป็นการปลูกฝังนะฮะเยาวชนนะฮะ
ตัวอย่าง
ตั้งแต่ยังเยาว์วัยให้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา
หน่อยเอาหน่อยเร็ว
นะก็เป็นแบบอย่างที่ดีจริงๆ
เดี๋ยวนำปัจจัยใส่บาตรหลวงตานะครับนะ
แล้วต้องบอกว่าจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยนะฮะตั้งแต่เข้ามาในเขตนี่โอ้โหขนาดไม่มีบ้านคนนะฮะอยู่เขตป่าเขา
จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย ตัวอย่างตัวอย่าง
โอ้โหนี่ฮะตัวอย่างที่ดีนะฮะแม่ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่ต้อง capture กันไว้เลยนะฮะท่านผู้ชมฮะแม่ฮะดู แม่เด็กน้อยก็มาใส่บาตรด้วยนะฮะ
วัดแห่งนี้ก็คือวัด
ตั้งแต่เข้าเขตอุตรดิตถ์นะฮะขนาดไม่มีบ้านคนเนี่ยพื้นที่ป่าเขานะฮะก็ยังมาจอดรถนะฮะ แล้วก็นำสิ่งของต่างๆมาถวายมากราบไหว้ขอพรกันตลอดเส้นทางแม่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้นี่ยังติดตาตึกใจอยู่เลย
ก็ควรจะไม่เอื้ออำนวยเท่าที่ควรแต่ก็ขอไป ในความไม่ช่วย
โมทนาสาธุกับทุกท่านนะฮะที่โอ้โหวันนี้นี่มีจิตใจเลื่อมใสนำสิ่งของ ฮะ ข้าวปลาอาหารมา ใส่บาตรยามเช้าให้กับพระภิกษุสงฆ์นะฮะ วันนี้ก็พระภิกษุสงฆ์ในจำนวนห้ารูปนะฮะรวมหลวงตาบุญชื่น
เดี๋ยวนำปัจจัยใส่บาตรหลวงตานะ
นะแล้วนี่แถวนี่ตอนนี้ยาวกลับไปถึงศาลาเหมือนเดิมแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะเราอยู่บริเวณรอบพระอุโบสถนะฮะมาดูฮะ
ใส่บาตรกันแล้ว
แล้วแถวนี่โอ้โหต้องบอกเลยว่า
อยากจะนำของ ไปถวายที่
ยาวไปถึงหน้าศาลาเหมือนเดิมแล้ว
ต้องไปกันนะครับ
นะฮะ
ว่าท่านมีของดีอะไรที่
สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทาง
ร่วมถวายก็
Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆของเช้าวันนี้ครับ
ก่อนที่ท่านจะเดินทางต่อไป เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย ที่มาที่หลังต่อแถวเลยนะครับ ต่อแถวได้เลย
ยืนเลยครับแม่แม่ยืนได้ไหมอ่ายืนได้ยืนเลยครับถอดรองเท้ายืนเลยครับยืนอนุโมทนาเลยครับ อธิษฐานรอเลยครับ ใส่บาตรก็ต้องมีคาถาด้วยนะฮะ นะฮะผมจำไม่ผิดก็ข้าวของข้าพเจ้าขาวดังดอกบัวยกขึ้นเหนือหัวถวายแด่พระสงฆ์จิตใจจำนงตรงแต่ ตรงต่อพระนิพพานนะฮะก็หลายคนก็จะท่องกันแบบนี้แล้วก็ยกของจบขึ้นบนศีรษะนะฮะ ก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีนะฮะ บางคนก็ไม่ท่องก็ได้ก็อธิษฐานกันไป บางคนก็จะท่องกันก่อนนะฮะก็มีคำกล่าว ก่อนจะนำสิ่งของต่างๆฮะข้าวปลาอาหารเนี่ยใส่บาตร ไอ้ผมก็เคยอ่านหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะแหมก็จำได้ติด มาถึงทุกวันนี้ เมื่อก่อนนี้ใส่บาตรบ่อยมากนะฮะ
ศรัทธาญาติโยม
พี่วัดพี่วัดถ่ายเผื่อด้วยถ่ายเผื่อด้วย
ซึ่งของต่างๆเหล่านี้ที่ หลวงตาท่านรับบิณฑบาตได้ในวันนี้นะ ก็จะนำไป มอบให้ การกุศล
น้ำใส่บาตร
ในส่วนอื่นนะครับ
ใส่
เช่นโรงพยาบาล
ครับ อ่าอย่านำปัจจัยใส่นะแม่นะ
หรือผู้หญิงในท้องอะไรอย่างนี้นะครับ
ปัจจัยไม่ใส่บาตรหลวงตา
ทองก็ไม่ได้นะเดี๋ยวบอกไม่ให้ใส่ปัจจัยเอาทองมาใส่ไม่ใช่ ใส่แต่อาหารพอน้ำขนม
เป็นประโยชน์ต่อการทำงานเลยท่านก็จะนำไปบริจาคอีกรอบหนึ่งครับ
อ่ะแล้วนี่ก็จะ
เพราะฉะนั้นในการรับบาตรในวันนี้
แม่นี่คนสุดท้ายนะฮะคุณชาลีมาจากจังหวัดน่านอ๋อ
ก็ไม่มีการ เงินนะครับ ทำไมผมเตรียมสตางค์ใส่นะ
นะฮะ
อาจจะใส่แล้วก็เป็นในตู้
ก็ต้องเข้าข้างหน้าเข้าข้างหน้าเพราะว่า
เพื่อที่ ทางวัดจะนำไปใช้จ่ายให้เป็นประโยชน์
ครับครับเข้าศาลา ครับใช่ครับนี่ครับนิมนต์ครับนิมนต์ อ่าก็ก็หมดแล้วนะฮะตอนนี้นะครับพระเดชพระคุณพระคุณเจ้าท่านก็จะกำลังจะ เดินเข้าสู่ศาลา เพื่อจะไปพิจารณาอาหารนะครับก็แหมต้องบอกเลยว่า
ตอนนี้ก็
ประชาชนเนี่ยนะครับ
เจอทุกท่านที่เข้ามา
ประมาณเกือบสองร้อยคนนะฮะร้อยกว่าคนเกือบสองร้อยคน โอ้โหแล้วเดี๋ยวนะผมกะผิดแล้ว นะคร่าวๆเนี่ยแถวละสิบคนโอ้เกินแล้วฮะเกินสองร้อยแล้วครับตอนนี้แหมเราก็เข้าใจว่าสองร้อยคน เดาผิดไปหน่อยเช้าๆนี่ไม่ได้กินผักบุ้งมานานตาไม่ค่อยดีด้วย นี่ก็กำลังคัดแยกสิ่งของกันอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะแยกฮะนมเป็นนมขนมเป็นขนมนะฮะแล้วก็นำบางอย่างเนี่ยเข้าไปถวายพระคุณเจ้าเอามีเก็บให้ท่านหลวงตาเบ้าปะ ต่อถวายหลวงตาเบ้าอาหารนี้ เดี๋ยวก็ต้องเก็บไว้ให้ถวายหลวงตาเบ้านะท่านเป็นท่านเจ้าวาดวัดห้วยฮ้านะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไม่ถ่ายรูปเราไม่ไลฟ์สดหันไปทางพระแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขอความกรุณานะครับไม่ถ่ายรูปนะครับ งดงดถ่ายรูปก่อนนะครับในช่วงที่ท่านกำลังคลองผ้าแล้วก็ท่านฉันน้ำพิจารณาข้าวพิจารณาอาหารเราไม่ถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวรอท่านให้พรก่อนถ่ายได้ตอนท่านให้พรได้ ผมก็ไม่ถ่ายเหมือนกันผมก็หันกล้องไปทางอื่นว่าผมจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็ก็ต้องบอกกันนะประชาชนบางคนเนี่ยก็มีความเลื่อมใสศรัทธาก็อยากจะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะฮะก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าบางอริยบทนะฮะของพระภิกษุสงฆ์เนี่ยบางครั้งก็ไม่ไม่ควรออก ไปสู่สาธารณะนะครับ ก็เลยต้องมีการบอกกัน แหมต้องบอกว่าพี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยวันนี้ หน้าตานี่อิ่มบุญกันทุกคนเลยนะฮะเพราะว่า หลายคนเนี่ยมารอกันตั้งแต่เช้านะฮะ ลูกเด็กเล็กแดงก็มากันนะฮะ ถวายหรือยังเมื่อกี้ถวายไปยัง ไม่ได้เมื่อกี้ต้องแตะบาตรก่อน ไม่ได้ถวายเหรอ โอ้ไม่ได้ แต่แต่แต่ที่ถวายแล้วก็มีบางส่วนใช่ไหมฮะอ๋อนั่นท่านฉันได้เฉพาะที่บิณฑบาต ก็ถวายพระหลวงตาเบ้าเลย
เอาก็ยกมาเลยนะครับสำหรับบรรดา แม่ครัวของเรา ยกมาตั้งเลย
สวัสดีทุกท่านนะครับที่ยังรับชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวอยู่นะฮะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆภายในศาลา
พระภิกษุสงฆ์จำนวนห้ารูปนะ ครับที่ มาร่วมเดินบิณฑบาตเข้ามาเลยนะครับ
ของวัดห้วยฮ้านะฮะ
ส่วนหลวงตานั้นท่านจะฉันได้บาตรนะครับ เอามาเลยนะครับ อาหารข้าวหวานก็เอามาถวายนี่เลยแล้วก็ยิร่วมทำบุญ กับทางวัดก็เชิญที่ตู้บริจาคเลยนะครับว่างานนี้เรามีไม่มีการเรียอะไรใดๆสิ้นนะครับ หากว่าท่านจะลงบริจาคก็บริจาคได้ เป็นค่าน้ำค่าไฟวัดก็แล้วแต่ท่านนะครับ เอามาวางได้เลยนะครับสำหรับกับข้าว ของท่าน
อันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้ใส่บาตรยัง ใส่แล้วเนาะโอเค ยังไม่ได้ครับไม่ได้ ถ่ายได้เดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปได้ตอนที่ท่านให้พรนะครับได้นะครับ
เขาให้หนูยกมาเฉย
อ้าว สำหรับพระภิกษุสงฆ์นะครับ ที่มาร่วมบิณฑบาต ท่านเจ้าคณะตำบลท่านมีกิจนิมนต์ที่วัด ท่านเดินทางกลับก็ใส่ถุงไปส่วนหนึ่งกันแล้วกันนะครับ ใส่ถุงไปส่วนหนึ่ง ที่เหลือก็ อ้าวเดี๋ยวเราสุดท้ายญาติโยมหน่อยไปแล้วกัน ประเคนได้ประเคนเลย
ถ่ายไม่ได้ครับผม อ๋อรอก่อนรอก่อน สวัสดีทุกท่านนะที่ยังคงรับชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะแล้วก็อีกหลายๆเพจ รวมถึงสถานีออนไลน์ต่างๆที่นำสัญญาณของทั่วไทยนิวไปออกอากาศอยู่ในขณะนี้ วันนี้เราคงยังยืนหยัดนะฮะเป็นสื่อสาธารณะที่นำเสนอกันอย่างฟรีๆนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นใครก็สามารถที่จะนำลิงก์สัญญาณของเราไปออกอากาศได้หรือใครก็สามารถจะดูดคลิปของเรานะครับไปนำเสนอตามช่องทางต่างๆได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายและก็ไม่มีลิขสิทธิ์นะฮะ เรานำเสนอเพียงเพื่อต้องการเผยแผ่ศาสนา แล้วก็ให้เห็นถึงความศรัทธาในพระธุดงค์ที่ยังคงมีอยู่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะท่านผู้ชม
ก็ ไม่มีพิธีตองอะไรมากนะครับ ตามที่ท่านเห็นนะครับ สำหรับกับข้าวที่เหลือ จากคุณเจ้าก็เป็นหน้าที่ของพวกเรานะครับบรรดาญาติโยมที่มาร่วมทำบุญตักบาตรในเช้านี้นะครับ มาหมดยังมาหมดยังเอามาเลย เอามามาวางไว้ตรงนี้ ไม่เป็นไรมามีเท่าไหร่ก็มาเลยนะครับแล้วที่เหลือเช้าเอ่อบรรดาญาติโยมก็เยอะนะครับเดี๋ยวเราก็ว่าตรงนี้เลย นะครับโยมมามีเท่าไหร่โยมมาให้หมดนะครับ เออ ลืมท่านเจ้าวาดนะท่านเจ้าวาดไม่ได้ลงมาเนื่องจากว่าเดินไม่ไหวนะครับมีเหลือขึ้นไปทางโน้นบ้าง หมดยังหมดยัง อ้าวมาเรื่อยๆเอามาให้หมดเลย เออที่เหลือก็ญาติโยมก็ว่ากันไป นะครับ เอาเอาเอาเลย มาพี่พี่ ไม่ได้เปิด ขณะนี้ พระคุณเจ้าก็ ฉลองศรัทธาบรรดาญาติโยมอยู่นะครับ คือเรื่องนี้ไม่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 เรื่องมากนะครับไม่ต้องกล่าวคำถอยไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับจุดมุ่งหมายของพวกเราก็คือมาร่วมทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง สำหรับในส่วนอาหารวันคราวนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ญาติโยมบางส่วนได้นำมาถวาย นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่มีพิธีรีตองอะไรมาก ญาติโยมท่านใดที่จะเดินทางติดตามหลวงตา ท่านจะเดินทางต่อไป จากห้วยหา นะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับฉันเพลก็เข้าใจว่า น่าจะอยู่แถว วังสีสูงนะครับแถวทุ่งตะเภาแถวนั้น
ฉันมื้อเดียวฉันมื้อเดียว
คืนนี้
ไม่ฉัน
เต็มที่นะครับก็คงจะเป็นทองแสนขัน นะครับคือไปไปแยกที่น้ำอ่างนะครับไปแยกที่น้ำอ่างแล้วก็เลี้ยวเข้าทองแสนขัน เข้าทองแสนขันแล้วก็จะไป จัตการ
เดี๋ยว
แล้วก็ต่อไปอำเภอเชียงคานไปจังหวัดเลยไปไปโน่นเลยนะครับ จุดหมายปลายทางก็ก็อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับบ้านเกิดของท่าน นะครับ ในรอบหลายปีที่ผ่านมา หลวงตาท่านเคยมาพักที่วัดนี้ครั้งหนึ่งนะครับเดือนนี้ได้คุยกับท่านว่าอย่างนั้นนะครับเคยมาพักที่วัดในห้าในครั้งหนึ่ง
อันนี้เลย
ท่านจำได้กับใครคานะครับจำได้ สมัยก่อนท่านเคยเดินธุดงค์ผ่านมาทางนี้เคยมาแวะพักที่วัดนะครับประมาณปีหกสองวันนั้นนะ เออเราเองไม่ทราบตอนนั้นนะครับซึ่งตอนนี้เรารู้แล้ว นะครับเพราะว่าสมัยก่อนสื่อสื่อโซเชียล ยังไม่เยอะ เราก็เลยยังไม่ทราบนะครับอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ ท่านเล่าประวัติที่ผ่านมาว่าเคยเดินผ่านที่วัดห้วยฮาเคยมาพักที่นี่ว่างั้น คราวนี้ก็จึงเป็นบุญของพวกเราที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านอย่างเป็นทางการนะครับ
ก็เดี๋ยว นะครับจะมีการให้พรนะฮะจากหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยร่วมกันอนุโมทนาบุญนะฮะ ใครที่อยู่เส้นทางห่างไกลใครที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัด รวมถึงอยู่ต่างประเทศนะฮะก็อนุโมทนาบุญในครั้งนี้ร่วมกันนะครับ
ตอนนี้ก็รับพรนะครับ
ข้าพเจ้าตั้งใจรับพร ยะถาวาริวะหาปูราปริปุเรนติสาคลัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินาเปตนาอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิทาปริทังตุโม ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวะสมิสตุ จงสำเร็จโดยสัพพัน สัพเพปุริตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติรโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวแผ่นดินนี้ สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจาวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุอโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขาพลัง ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติว่ากราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทนามิ
พระเจ้าพระสงฆ์โปรดทราบข้าวน้ำโภชนาหารพระคุณเจ้าพิจารณาพอสมควรแล้วส่วนที่เหลือขอเวียนคืนให้แก่ญาติแก่โยมเพื่อได้รับประทานและบริโภคเพื่อไม่เป็นบาปเป็นกรรมเพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลแก่ญาติแก่โยมถ้าพระคุณเจ้าทราบแล้วอนุญาตแล้วโปรดอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมเพียงกันด้วยเถิด
ครับและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะหลังจากให้พรเดี๋ยวท่านจะฉันเช้านะครับผมคงต้องหยุดถ่ายทอดสดไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ก็เป็นว่าเสร็จพิธีนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิว
ญาติโยมท่านใดที่จะเดินทางตามหลวงตา
สวัสดีทุกท่านนะครับ
นะครับก็เชิญนะครับ